ถ่ายคลิปอีกแล้ว
ทำบุญตามประเพณีฮีตของมาเฮาเด้อพี่น้อง เอา อันนี้ปูนี่แหละ เออ เอาปูปูสูปู โอ้กับข้าวกับน้ำอยู่ข้างล่างเขาเนาะ มุ้ยหมองเฮ็ดมุ้ยหมองอยู่หมองเศร้า อืม
พ่อทำไมแม่ยังไม่มา
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
ทำไมแม่ยังไม่มา
เอาดึงขึ้นเร็วดึงสาดขึ้น เอาดึงขึ้นไป เออเพราะ
พ่อทำไมแม่ยังไม่มา
นี่พี่น้องบ้านเฮาก็มาหลายอยู่พี่น้อง นั่นแคบ จะเห็นยังไงอยู่
ทางนั้นหน่อยทางนั้นหน่อย ลีเดอร์ เฮ็ดงานบุญ มากันเรื่อยๆมากันเรื่อยๆ พ่อ ลงไปแดกข้างล่างนะ
ไม่ทางลงไปก็ได้
แต่ไปทางนี้นะ พ่อ เบนลงไปหาพี่ลุงนะแล้วก็ถ่ายด้วย มาเยอะมากเลย พี่ลุง ระวังหมา นี่
นี่อันก่อนอันก่อนบนเรื่องกันเลยนะครับ
ฮะ
จับตรงนู้นดิ
แย่
อันนี้ละสองขออันนี้ละสองขอ
หมาวันไม่กลัว
ไฟพามันแล้ว
ชาวตุดู ยังมีอีกเด้อ
ขึ้นไปทางเครื่องดิเบส
นี่ ยังมาอีก หนึ่งคน
เบสไม่กลัวหมาแล้ว
นี่ กำลังยกขึ้น
พอแล้วพอแล้ว
มุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานินาลากิเรนทสวรังอธิอันตปุตังภาวะเกียจาสัสานิวาสุตาลุนันตังเมตังโคเสตาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิอุเทนะราธรรมติหันอาสุตาลุนันตังทาวันติโยสนปตังกุลิมาลวันตังอิติปิสังคตัง
เอาเด้อของมาให้จ้ะ
ตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิ นาตังอุตลังอิวะปปินิยาเจนจายาสุตาวตนังสน
กินข้าวแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คุณตะอูคำใหญ่ขนาด <laughs> ตายโลกโลกโซเชียลเขาเจ้า ให้ภาพมันบรรยายเองเลยพี่น้องเด้อ
เบสจะขับรถไหม
ไม่ค่ะ
อ้าว
เสิร์ฟอาหารเด้อพี่น้อง
นึกว่าเบสจะขับรถ
เอาก็อยากไปเล่นน้ำมาจะให้พี่ขับรถอ่ะ
ไม่เขาได้เป็นข้อว่าเขา แต่ใจหลอกนะ
อ๋อ
เด้อพี่น้องกินลาบ
เนี่ยพวกแม่พวกแม่ครัวเฮาก็อยู่ทางนี้เด้อพี่น้อง
เบิดเลยตาเป่า
อืมเบิดแล้ว
กำลังสิเห็นกระตีนอยู่แกงเป็ด
อ้าวน้ำน้ำคุณ
เนี่ยขอยังมาเอานี่ สิป้าไว้เอ็ม
เพิ่งมาได้
จักบ่เลยจือ
จ้ะ
เพิ่งมาได้มาเอาป้า
มาแล้วกูแล้วเขามาเองเนี่ย
นี่แล้วแล้วไงลุง มองผลิตน้ำแข็งอันนี้ครับ น้ำดื่มเด้อพี่น้อง
ยันไหม มากระทุกตัวนี้
ได้ดูคลิปนี้ก็อยากได้น้ำได้ไหนก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กระทุกตัวนี้นะมันอันนั้นเด้
เอาถังมาเอาเอง
เป็นกาไผกาไผกามัน
อืมอืม
กับตัวนี้
อืม
มาแล้วเขาออกตรงเฮียสี่โมง
ได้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 
ผูกติดกันเลยนะ
เออผูกติดกันก็ได้ มากินข้าวได้มากิน กินโลดกินโลดกินโลด
มันพอกินได้อยู่บ่ละน้ำน่ะแซ่บอยู่บ่น้ำแซ่บอยู่บ่
ฮะ เออกระแทกสำนักมาแล้ว
<laughs> บอกว่าจะกิน
กระเจ้ากะมีอนามัยกระตุกในที่ร้านเลย
นั่นแหละ
เออบัดเวลาเขาลูกค้าจะมาหลายเขาบ่มีในเครื่องอนามัยเขาจะเอาอนามัยเองน่ะมาเอา
อืม
จะมีเครื่องอนามัยให้
เดี๋ยว ให้ให้มัน เอากลับมามือสองมือมันแค่ยังบ่ยังบ่ทันอ่านอยู่
มาเลยแต่ว่าบลาบัด
มาเลยมาเลย
เอาตุ๊ก จ่ายเลยได้นี่